แท็กซี่ ผัก แคบหมู นี่อะไร แกงเห็ด ห่อหมก ต้มแซ่บตีนไก่แล้วก็ ลาบปลาดุก <laughs> คุณเพื่อน คุณเพื่อน เอ้ย ลูกหลานก็ไม่อยู่แล้ว ใครจะช่วยกูกินล่ะนี่ เยอะขนาดนี้ อาหารเพื่อน 409 มึงตำทั้งวันทั้งคืนเลย กูไม่ได้นอนเนี่ย ปัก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 อยู่เนี่ย แล้วก็พูดไม่รู้เรื่อง เพราะนางไม่ใช่คนไทย แล้วก็พาผู้ชายมา แล้วก็มาทำต้มตำอะไรกัน ก่อน 4 ทุ่ม ก่อน 4 ทุ่มนางก็ตำ ตำเสร็จนางก็กินข้าวกินอะไร แล้วนางก็ไปทำงาน นางกลับมาประมาณตี 3 ตี 3 กว่าๆ นางก็ตำ หิวข้าวมั้ง ชีวิตนี้กินเป็นแต่ส้มตำหรือยังไงก็ไม่รู้ แล้วไม่ซื้อเลยนะ ทำเอง นางบอกว่าเจ้าของตึกเขาไปคุย เหมือนเขาคุยภาษากันได้ เพราะว่านางเป็นคนจากประเทศจีนหรือประเทศอะไรสักอย่างนั่นแหละ ฟังไม่รู้เรื่องอะ แต่ไม่รู้เหมือนกันอะ นางก็บอกว่านางกินอาหารไทยไม่ได้ นางต้องทำเอง ก็นางตำ เมื่อเช้านี่ไปว่าทีแล้วนะ ตอนประมาณตี 5 ทนฟังตั้งแต่ตี 3 กว่า ยันตี 5 เกือบ 6 โมงอะ ตาฉันจะลอยๆ ฉันไม่สบาย ฉันเบลอยา เบลอยาแล้วฉันก็ไปทำงานไม่ได้ เพื่อนก็เลยซื้อข้าวมาให้ เอามาวางไว้ ลาบปลาดุก เพื่อนไม่รู้ว่าลูกอะย้ายออกไปแล้ว ลูกกับหลานย้ายออกไปแล้ว นี่แกงผักเห็ด ผักหวาน ก็เลยซื้อมาเยอะ อันนี้อะไรไม่รู้อะ ห่อหมก ซุปเปอร์ขาไก่ นางโทรมาถาม บอกว่าอยากกินอะไร ฉันก็บอกว่าฉันเบลอยา ฉันอยากกินอะไรที่มันร้อนๆ แซ่บๆ อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป๊ปซี่เย็นๆ เพราะไม่ได้กินเป๊ปซี่นานแล้ว ร้านก็จัดใหญ่จัดเต็ม เพราะนางเข้าใจว่าลูกกับหลานอยู่ด้วย โอ๊ยตาย ทีนี้เชื่อไหมนี่ กินบ่หมดหรอก อยู่คนเดียวน่ะ ก็เผลอกินได้สองคำ ก็อยู่ในตู้เย็นคือเก่า ลูกกับหลานมาอยู่ น้ำหนักขึ้นมา 2 โล เดี๋ยวค่อยดู ไม่มีใครอยู่ด้วยแล้วอยู่ผู้เดียว น้ำหนักลงอีกบัดนี้ ตอนแรก 63 ใช่ไหม แล้วมันก็ลงมาเหลือ 57 เอ้ย 56 แล้วทีนี้ลูกหลานมาอยู่ด้วยแค่ประมาณเกือบค่อนเดือนน่ะ ขึ้นมา 2 กิโลเป็น 58 เดี๋ยวค่อยดูนะ ไม่พ้นอาทิตย์หรอก ลดฮวบฮวบ โอ้ย เดี๋ยวแกะก่อนพี่น้องเอ๋ย มือไม่ถึง โอ้ยพี่น้องเอ๋ย ป๊าด เดี๋ยวเห็นบ่นี่ สิฟังวะ หลายโพดโพ โอ้ย ซื้อร้านไหนวะ คือให้หลายแท้ หลายคัก หรือว่าเฮ็ดเอง แต่ว่าบ่แม่นเฮ็ดเองดอก มีเลขออเดอร์อยู่นี่ ไปหาซื้ออยู่ไสมาเถอะ ไปรับ อาหาร ที่ไหนแล้วก็ หิ้วมาให้ <laughs> ข้าวหลานหุงไว้แช่ตู้เย็นไว้เอามาเวฟกิน อย่างนี้ โอ้ยถูกใจครับ บ่เผ็ด หาพริกก่อน อยากเผ็ด พริกป่น ตามต้อง โอ้อยากใส่ได้เว้ย อยากได้อีกสักหกช้อนนะ 3 ช้อนกำลังดี อุ้ยมีแฮง ตีนไก่ กล้องไปอยู่ไกลเนาะ <laughs> ร่วนดิ กินยังไงให้หมดอ่ะ กี่วันหมดเนี่ย ถ้าลูกอยู่นะมันไม่ให้กินนะอาหาร ค้างคืนอ่ะ มันกลัวท้องเสียแต่เราไม่ควรท้องเสียง่าย ซุปหน่อไม้เห็นบ่ล่ะเห็นบ่ โอ้ยไก่ปวดโผ ที่ย่านกล้องอะไรขนาดนั้น <laughs> จะกลัวกล้องอะไรขนาดนั้น 409มากินน้ำปูบอกมันจะได้ต้องตำ ว่าจนขี้เกียจว่ามันไม่รู้ภาษาจริงๆนะ มันไม่มีความเกรงอกเกรงใจใคร แต่เขาจะไล่มันออกแล้ว มันขอเวลาสิ้นเดือนนี้กูต้องเป็นประกาศอีกสิ้นเดือน แล้วนี่เพิ่งจะต้นเดือนนี้มั้ง อร่อย ไม่เหม็นหืน อันนี้อะไรนะ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น นึกถึงใครป่ะนึกถึงแม่ยุ้ย อันนี้ยุ้ยทำอร่อยมากเพื่อนกัน อีสมศรี มันเป็นคนกรุงเทพนะ แต่มาทำอาหารอีสานอร่อยงง อันนี้ อะไรอะ อะไรนี่เนื้อหรือเปล่า อ๋อลาบปลาดุก มีเม็ดกระเทียมให้ด้วย เอา ข้าวบอกกินเลยกูเอาเม็ดกระเทียมพร้อม ถูกใจครับเพื่อนเอ้ย หายมึนเลย กินยาเข้าไปยาตัวใหม่แรงจัด หมอก็ขยันปักขยันเปรี้ยอยู่นั่นน่ะไม่ลงตัวสักทีนึงอารมณ์ก็สวิงไปสวิงมา เป็นไฟเทคเลยอะ โอ้ยมีแรงว่ะ หนาวเนี่ยไข้พร้อม นี่อะไร แกงเห็ดเหรอ อ๋อแกงผักหวาน เออแกงเห็ดใส่ผักหวานนั่นแหละแกงเห็ดรวม นัวมากอร่อยอ่ะ มีเห็ดนางฟ้าเห็ดฟางเห็ดไอเข็มทองเห็ดหูหนู เห็ดโคนเหรอ เห็ดโคนเห็ดอะไรนะออรินจิก็มี แล้วก็ใส่ชะอม บวบ ฟักทอง แล้วก็ผักหวาน อันนี้ กินอันนี้แล้วนึกถึง อดีตแม่ผัวนู้นนะพ่อของลูกอะ ยายนางนะต้องคืนทำอร่อยมากยายนางทำแกงเห็ดอร่อยมาก แต่ตำส้มตำไม่อร่อย <laughs> เปรี้ยวเดขึ้นมาอย่างเดียวไม่เผ็ดไม่เค็มไม่อะไรทั้งนั้นเปรี้ยวโดด โอ้ยมีหมูกินเด้อมันหลายโพดนะ กูอิ่มแล้วนี่สองคำ เดี๋ยวกินเข้าไปหลายๆก่อน คิดดาวแล้วเดี๋ยวก่อนขยับไปคิดก่อน ลืมมารีโมทมา